เข้าตำแหน่งกับยางที่ร้อนได้ที่ พร้อมสำหรับการแข่ง
ตาเฒ่าเจ้าเล่ห์เขาตั้งใจทำ
หมอนี่กำลังทำบ้าอะไร
จากปัญหาตอนสตาร์ทกลายเป็นข้อได้เปรียบของซอนนี่เฮส
Made it in time. Watch out for his start.
Five lights ahead of the drivers. It's lights out and away we go. Here comes Sonny Hayes, ladies and tyres to carve his way through the back of the field.
And if you ever need confidence in your car, it's here at Silverstone. He's just sailing past.
ไต่ขึ้นมาเจ็ดอันดับแล้วตั้งแต่ก่อนสตาร์ท
Yes! เจอปัญหากับรถมาโดยตลอด แต่พวกเขามีการอัปเกรดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ดูว่ามันจะช่วยได้ไหมเฮสกำลังไล่จี้เปเรสของทีมเรดบูล
รถไม่นิ่งตอนจะหมุน ผมบังคับให้แซงไม่ได้
เฮสกำลังบ่นเรื่องรถของเขาออกไปทางวิทยุทีม